กกน.ค่ะ สั่งกันแบบนี้เลยนะคะ คือเรื่องไอ้ธุรกิจกกน.เนี่ยฝนเริ่มมาตั้งสักนานอยู่นะคะยังขายอยู่ยังขายอยู่ฝนใส่ปุ๊บจะไม่ซักจะทิ้ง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 ในตะกร้าไม่เกิน4วัน จะมีคนออเดอร์ มันเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วคนที่อยู่ในสมาชิกกลุ่มเก่าจะรู้ดี ฝนไม่เสวนาอะไรเยอะ ทักมาว่ากางเกงในส่งเกงในไปปุ๊บโอเคส่งชื่อที่อยู่มาแล้วส่งเคอรี่ไปให้ไม่มีการเสวนาแล้วห้ามจีบนะคะรายได้ดีว่ะ <laughs> นี่ นะคะพรุ่งนี้เตรียมส่งนะคะแล้วก็คนนี้ ก็เตรียมส่งนะคะ เอาไปทำอะไรฝนไม่สนใจนะคะฝนมีหน้าที่ขายคือขายไม่ถามเยอะไม่ซอกแซก โอนเงินมา ของไปนะคะ ไม่ดิโอนเงินมาต้องส่งที่อยู่ด้วยไม่งั้นไม่ได้ นี่นะคะ นี่ อันนี้สั่งกันจองล่วงหน้าตั้งแต่7พฤษภานะคะ สินค้าทั้งหมด9ชิ้น 1,800 บาท มีชื่อพร้อมนะคะบอกให้แฟนขายบ้าง ตัวเท่าไหร่250ค่ะ รับแบบซักหรือไม่ซักทักมาได้เลยค่ะพี่แล้วก็นี่นะคะส่งพรุ่งนี้นะคะ <laughs> พรุ่งนี้รีวิวไม่ได้ค่ะพี่ รีวิวไม่ได้ อันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะเพราะเป็นของเมื่อวานนะคะ นี่นะคะแล้วก็อันนี้ เตรียมส่ง นะคะเดี๋ยวเตรียมแยกเพราะตอนนี้ทักมาแบบไม่เคยเจอแบบนี้เลย <laughs> ฝนก็ไม่เคยตามพี่อย่าพูดแบบนี้นะเว้ยต้องให้กำลังใจกันนะ อย่าเชียวอะไรที่ไม่ดีเก็บไว้ในใจพี่ฝนรู้ ฝนก็ไม่อยากทำ บอกไว้เลยโอ้ยพี่เป็นเมื่อก่อนพี่คิดว่าฝนจะทำเหรอเสียภาพโพสเสียเซลล์แม่งต้องมานั่งคุกคีกับอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้โอเคพี่ฝนไม่ได้ฆ่าใครตายไม่ได้ไปนอนกับใครไม่ได้เอากับใครไม่ได้นอกใจใครถูกต้องไหมเราทำแค่ความจำเป็นคิดซะว่ามันเป็นการขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ หามานานแล้วแบบนี้ครับมานานแล้วนี่แหละค่ะพี่พวกโรคจิตจ๋าเมื่อคุณไม่ต้องไปขโมยแล้วค่ะคุณมาที่นี่เลยค่ะนะคะและอย่างหนึ่งฝนเรียวนะคะฝนไม่ได้แบบเฟกหรือเอาของคนอื่นมานะของฝนเองนะคะก็เข้าใจอยู่ค่ะ <laughs> ใช่ แล้วไม่ได้ขายแค่อย่างเดียว อันนั้นแอดมาในกลุ่มนะคะเดี๋ยวคุณจะรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นนะคะ ขายทุกอย่างค่ะยกเว้นขายตัว เข้าใจกันให้สั้นๆนะคะ กระชับเลย นะคะง่ายๆนะคะนี่ ใส่ล่าสุดเหรอเอ้ยไม่ได้ใส่ล่าสุดมีคนจองแล้วค่ะ